นี่ท่านผู้ชมมีความสุขกันครับคนไทย โอ้ ขาวโพลนเลย ฝรั่งเขาสนุกด้วย โอ้ฝรั่งนี้ไลฟ์สดเลยนะครับ ฝรั่งชอบมาก ชาวต่างชาตินะครับ สวัสดีครับสวัสดีนะฮะวันนี้ เริ่มแล้วนะฮะสนามหลวงวันนี้เป็นวันที่11นะครับผม ด้านในเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปด้านใน นี่คือด้านนอกนะฮะคึกคักกันใหญ่เลยนะ เตรียมเล่นน้ำกันแล้วนะฮะวันนี้ ก็คือข้างในเขาเล่นกันแล้วนะฮะ แต่ด้านนี้ด้านนอกกำลังจะเดินเข้าไปเนาะ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมเข้าไปดูกันเลยครับผม ไป ว้าวนะครับผมตอนนี้ก็กำลังจะเดินเข้าไปในงานนะในสนามหลวง ดูน้องๆเขาเตรียมตัวแล้วเตรียมตัวจะเล่นน้ำแล้ว โอ้โหนะ มหาสงกรานต์ วอเตอร์ว้าวโหเวที ใหญ่มากปะ โอ้โหนะครับ ดูบรรยากาศตรงนี้ทางเข้าโหมีทั้งเวทีมวยด้วยทุกอย่างเลยนะครับ เดินไปข้างในที่ ไปเดี๋ยวพาไป ตอนนู้นเขากำลังเล่นน้ำนะครับ ว้าวนี่เขาเล่นมาแล้วนะออกมาแล้ว ดูเวที ว้าวเวทีสวยมาก โอ้โห ดูครับกำลังเล่นน้ำแล้วครับผม ว้าวบ่าวเราก็ตื่นเต้นด้วยนะครับ โอ้โห เวทีคอนเสิร์ต ว้าว กำลังเล่นเลยดูท่านผู้ชม คือวันนี้เป็นวันที่ 11 นะฮะ 11 เมษายน 2568 ตอนนี้กำลังเริ่มนะครับผม นี่ชาวต่างชาติยังไม่รู้นะฮะ ก็รู้เป็นบางส่วน ว้าวดูดิ เตรียมน้ำไว้เยอะมาก ตรงนี้เขาจะจุดพลุด้วย เป็นน้ำพลุเอ้ยเป็นน้ำพลุครับไม่ใช่จุดพลุขออภัยครับ พูดผิด โอ้โหเตรียมน้ำเยอะมาก โอ้โห นี่ท่านผู้ชมมีความสุขกันครับคนไทย ชอบมากเลยนะครับ โอ้ ขาวโพลนเลย อ๋อทำให้สำหรับเล่นน้ำโดยเฉพาะเลยนะครับ ยอดนะครับเมืองไทย ว้าวฝรั่งโอ้สนุกด้วย โอ้ฝรั่งนี้ไลฟ์สดเลยนะครับ ฝรั่งชอบมาก ชาวต่างชาตินะครับ เดินผ่านมาทางนี้รู้ว่าที่นี่มีงานมาเล่นน้ำก่อนเลยนะครับผม เราเดินไปทางโน้นดีกว่า ว้าวโอ้โหเย็นชุ่มฉ่ำนะครับท่านผู้ชม ดูนี่น้ำเขาเตรียมไว้ถังเบ้อเร่อแล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้โห สาดน้ำกันใหญ่ ว้าวตรงนี้จุดพลุ เปิดน้ำพุแล้วครับผม โอ้เย็นสบาย เปิดน้ำพุแล้วนะครับโอ้โหดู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  กลางคืนน่าจะเปิดไฟด้วยสวยมากนะครับตรงตอนกลางคืนผมว่าน่าจะสวยเดี๋ยวผมจะ พามาดูอีกทีหนึ่ง ว้าว เดี๋ยวเดินไปดูด้านนู้นนะฮะ ตรงนี้เป็นเวทีคอนเสิร์ตนะครับผม ว้าวนี่คือ Amazing Thailand เสาชิงช้าสวรรค์นะฮะ Amazing Thailand ชิงช้าสวรรค์ มหาสงกรานต์เมืองไทยนะโอ้โห นักท่องเที่ยวมาเยอะมาก เราต้องเข้าไปดูอีกฝั่งนี้ครับ ด้านทางวัดพระแก้วนะครับผม นี่ชาวต่างชาติ เริ่มมากันแล้วโอ้โห นี่ครับ เป็นยักษ์ถือปืนฉีดน้ำนะครับผม เป็นเอกลักษณ์ของเมืองไทยเนาะ มหาสงกรานต์ เป็น รูปยักษ์ถือปืนฉีดน้ำนะครับผม ฝรั่งถ่ายรูปกันยกใหญ่เลย
สงกรานต์แล้วใครยังโสดอยู่ขอเสียงดังๆหนึ่งทีได้ไหมคะ
เดี๋ยวเราเดินไปดูข้างในกัน ก่อนดูข้างในดูนักท่องเที่ยวซะก่อน โอ้ถือปืนฉีดน้ำ เข้างานแล้วครับ
วันนี้ใครโสดขอเสียงอีกที
โอ้โหนะฮะ มีดนตรี เป็นการ เป็นการเล่นคอนเสิร์ตที่เวทีใหญ่มากนะครับท่านผู้ชม ไปเดี๋ยวเรา ไปดูกันว้าวด้านนอกนะฮะสวยมาก
ขอเสียงคนโสด
ตกแต่งให้ผู้คนได้นั่งพักผ่อน ว้าวเวทีใหญ่มากนะครับผม ผู้คนก็เริ่มเข้ามาเยอะแล้วนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่มหาสงกรานต์ World Water Festival 2025 นะครับ
นี่นะครับก็คือ
แล้วก็ขอขอบคุณนะครับกระทรวง
ด้านนี้จะเป็น
การท่องเที่ยวและกีฬาโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับตบมือด้วยครับ
เวทีคอนเสิร์ตนะฮะ เวทีใหญ่มาก
โอ้โห
เป็น
สุดยอดมากตอนนี้คนก็กำลังเริ่มเข้ามาแล้ว
ศิลปิน
อยากจะบอกว่าเล่นไปเล่นมาแป๊บเดียวนี่จะ
ว้าวคนเยอะมากนะครับผม
จบโชว์แล้วนะทุกคนนะ คือวันนี้เนี่ยเราจะมีอีกหลายๆศิลปินรออยู่นะครับผม
ตอนนี้ยังไม่ค่ำนะฮะตอนค่ำๆก็จะมี เรื่อยๆนะฮะ
ก่อนที่จะไปเจอศิลปินท่านอื่นวันนี้เนี่ย
ก็จะมีหลายๆศิลปินนะฮะ
ผมมีหนึ่งเพลงที่อยากจะมอบให้กับทุกคนในค่ำคืนนี้นะครับก่อนที่จะไปสนุกกันนะครับ กับเพลงที่พูดถึงความสัมพันธ์แบบเส้นบางๆครับทุกคนนะ วันนี้เนี่ย
โอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้
ปกติอินดิโก้นะฮะเล่นสงกรานต์เขาไม่ค่อยสาดน้ำกันครับ
เราขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวพบเจอกันใหม่นะคลิปต่อไปนะครับผม
ปกติอินดิโก้เขาจะสาดน้ำตาใส่กันครับทุกคนครับ
ว้าวคนเยอะมากครับผมเดี๋ยวขอฟังเพลงก่อนแล้วกันนะครับ